ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าที่ไร่สมันดงของฉันน่ะ ไม่ได้รับคนงานใหม่เข้ามาทำงานนานมากแล้ว
ถ้าอย่างนั้น ฉันก็มีสิทธิ์อะสิ
ไม่ จนกว่าฉันจะหายข้องใจ ว่านาย เป็นอะไรกับคนที่ถูกยิงตายที่ท้ายไร่ฉัน
นี่ จะให้ฉันบอกสักกี่ครั้ง ว่าฉันเนี่ยไม่รู้จักนายคนนั้นเลย
มันจะเป็นไปได้ไง ในเมื่อนายกับนายคนนั้นน่ะหน้าเหมือนกันขนาดนี้ เหมือนกับเป็นคนคนเดียวกันเลยนะ
นี่ คนเรามันจะหน้าเหมือนกันได้สักขนาดไหน หรือว่าเธอจะคิดไปเองฮะพี่หมัน
เอ๊ะนี่ ใครอนุญาตให้นายเรียกฉันแบบนี้ฮะ แล้วฉันก็ไม่ได้คิดเองด้วยนะ ฉันจำหน้านายคนนั้นได้แม่น ก็ฉันเนี่ยแหละ คือคนที่พบศพนั้นที่ท้ายไร่ วันนั้นน่ะ ที่ฉันพบเขานอนตายอยู่ใต้ต้นไม้ เขาถูกยิงแสกหน้า สีหน้าเหมือนกับ กลัวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ ตอนที่ฉันเจอเขานะ ตัวของเขายังอุ่นๆอยู่เลยอะ ฉันคิดว่าเขาคงเพิ่งตายไปไม่กี่นาทีก่อนที่ฉันจะไปเจอศพอะ เฮ้ย ภาพของเขายังติดตาฉันจนถึงทุกวันนี้เลยอะ
มึงเสร็จกูแน่
แล้วนี่เธอเห็นหรือเปล่าว่าใครเป็นคนฆ่าเขา เธอเห็นหรือเปล่าเธออยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เธอบอกฉันมาสิ ฮะ
เดี๋ยวนายใจเย็นๆก่อน นี่นายเป็นอะไร ฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ฉันจะไปรู้ได้ไงอะว่าใครเป็นคนฆ่าเขา ฉันไม่เห็นอะไรเลย นายเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
เปล่า ฉันไม่ได้เป็นอะไร
นั่นแหละ นิ่งๆไว้ มึงเสร็จกูแน่ อย่าเพิ่งยิงพี่ อะไรอีกวะ
คุณหนูบ้านชื่นมานู่น
พี่เจิดจอดจอด
จอดทำไม
จอด
โถ่เว้ย มาอะไรตอนนี้วะ
นี่เธอเล่าจบแล้วใช่ไหม จะได้หายข้องใจสักที ว่าฉันกับไอ้คนที่ถูกฆ่าเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกัน
ฉันยังไม่หายข้องใจหรอก ก็นายตอบคำถามฉันยังไม่กระจ่างเลยนี่
นี่พี่หมัน ฉันมาหางานทำนะ ไม่ได้มาขึ้นศาลให้ทนายซัก
ก็นายอยากทำงานที่ไร่ของฉันไม่ใช่เหรอ ฉันก็กำลังทำหน้าที่สัมภาษณ์งานนายอยู่
นี่ไอ้คนเถื่อน สนใจจะไปทำงานที่ไร่บอระเพ็ดบ้างไหมล่ะ
เฮ้ย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะ
หมัน ไม่คิดว่าจะเจอหมันที่เนี่ย
พูดดีมันทำไมพี่เจิด
นี่ ที่ไร่บอระเพ็ดเนี่ยคงจะขาดแคลนคนงานหนุ่มๆมากนักใช่ไหม ลูกสาวเจ้าของไร่อะถึงกับต้องมาเดินเร่หาด้วยตัวเองแบบเนี้ย
เธอนี่มันก็คิดได้แต่เรื่องแบบนี้แหละนะ ประโยคที่ว่า สำเนียงสอภาษากริยาสอสกุลเนี่ยมันช่างเหมาะสมกับเธอเหลือเกินเนาะ
นี่อย่าบานเชิญ
ทำไม
ไม่เอานะ เธอสองคนเนี่ยเจอหน้ากันทะเลาะกันทุกทีเลย คุยกันดีๆบ้างเถอะนะ
ฉันจะคุยดีๆกับคนที่ดีๆเท่านั้น ไม่ใช่พวกอันธพาล
บานชื่น
มาสิ
โธ่หมัน มันจะให้เจิดทำยังไงอะมันถึงจะเลิกอคติและกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมสักที ใครทำให้หมันโกรธเนี่ย เจิดยอมรับผิดแทนทุกอย่างเลยนะ แล้วเรากลับมาดีกันนะน้ำหมันนะ
ไม่ดีด้วยหรอก นายบรรเจิด นายคิดว่านายกำลังเล่นขายของอยู่แล้วไง ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนายนะ หลีกไป นี่ส่วนนายอะ ถ้าอยากจะไปทำงานที่ไร่บอระเพ็ดนักแล้วก็เชิญเจรจาต่อรองกันตามสบายเลย ฉันไปละ
หมัน
หมันเดี๋ยวกันสิ
เดี๋ยวก่อนสินาย ไปไหนอะเรายังไม่คุยกันเลยนะ
เอาไงต่อพี่
เจ้าไงล่ะ ไปก่อน
บานชื่นบานยื่น ถ้ามาเป็นหักหน้าเราชวนนายคนเถื่อนไปทำงานที่ไร่ของตัวเอง รู้จักหมันน้อยไปซะละ คนอย่างหมันน่ะฆ่าไม่ได้ยามก็ไม่ได้ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ยายบานชื่น
พี่ทิวสู้สู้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 พี่ทิวสู้ เอา โอ้ยสุดยอดโอ้ย ไปโอ้โหพี่ทิวเก่งเก่งเก่ง
เก่งมากพี่ทิว
ดึงดิไอ้ก้อนดึง
แบกแบกแบก
เอ๊ เก่งมากเลยพี่ทิว สุดยอดไปเลยพี่ทิวสมแล้วที่เป็นพี่หมัน
แล้วนี่ไปไหนมาทั้งวันเนี่ยมัน
ไปซื้อเสื้อให้ปู่ที่ตลาดนะพี่ทิว
ซื้อเสื้อให้ปู่ที่ตลาด จะไปง้อปู่ละสิ ไปลูก ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
คัดใหญ่ๆออกมา มีใหญ่มีกลางมีเล็กที่ไม่
นู่นด้วย เอาที่มันไม่สมบูรณ์แยกออกมาต่างหาก แล้วสมบูรณ์ลงไป
ให้มันเป็นหลายๆไซส์นะ ใหญ่กลางเล็ก
เลยนะครับปู่เสือ
ปู่จ๋า
มันสมบูรณ์ได้ปุ๋ยดีก็จะให่ญ่
ปู
แยกไว้แยกอันนี้แยกไว้
อะไรของเอง ดูสิดูสิ
คือหมันซื้อเสื้อมาให้ปู่จ้ะ ปู่ช่วยรับไปหน่อยได้ไหมจ๊ะหมันอยากรู้ว่าปู่ชอบไหม
นี่ เองไม่เห็นเหรอฮะว่าปู่ยุ่งอยู่ ปู่ไม่มีเวลาเล่นด้วยหรอกนะ อ่ะไป
สวยๆแยกไว้ต่างหากเลย
แยกไป
ไว้รอ
ปู่ครับ รับไปก่อนเถอะนะครับ
ขึ้นมา
หมันตั้งใจซื้อมาให้ปู่จริงๆนะครับ
อ่ะ ว่าไป
หมันสำนึกผิดแล้วจ้ะปู่ หมันสัญญานะจ๊ะ ว่าต่อไปนี้ ปู่จะไม่ได้เห็นน้ำตาของหมันอีกแล้ว หมันจะไม่ร้องไห้อีก แต่ปู่อย่าโกรธหมันได้ไหมจ๊ะ ปู่ยกโทษให้หมันเถอะนะ นะจ๊ะปู่
อย่าลืมนะ ว่าเอ็งสัญญาอะไรกับปู่ไว้
จ้ะ มันไม่ลืมอยู่แล้ว แต่ปู่ยกโทษให้มันแล้วใช่ไหมจ๊ะ ขอบคุณจ้ะปู่ หมันรักปู่ที่สุดเลยจ้ะ
เอ้าเดี๋ยวก่อนครับ เอาไว้คุณพร้อมเมื่อไหร่ แล้วโทรมาหาผม โอเค
ฉันไม่ชอบเก็บนามบัตรใครค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนติดต่อโทรไปหาคุณเองแล้วกัน
คุณมีเบอร์มือถือฉันเหรอ
เอ้าก็ใช่สิครับ
นี่ คุณเป็นตำรวจหรือเป็นโจรกันแน่คะถึงได้มาขโมยข้อมูลประชาชนอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวสิครับคุณเดี๋ยวก่อน
อะไรไม่ต้อง
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งฟิวขาดเอ้ย ผมไม่ได้ขโมยของของคุณ เบอร์มือถือคุณอ่ะมันอยู่ในโทรศัพท์ของคิมผมก็ไปเห็นมาแค่นั้นเอง ใจเย็นๆสิครับ
ก็นั่นแหละ เขาเรียกว่าขโมย เข้าใจไหม
ฮัลโหลคุณนุชกานดากลับมาที่ร้านแล้วครับตำรวจคนนั้นมาส่ง
จับตาดูมันไว้ไม่ว่ามันจะไปไหน
ครับผมจะรีบตามไป ไป
คนบ้า
คุณนุชไปไหนมาครับ ที่ผมถามเนี่ย เพราะว่าผมมารอคุณนุชนานแล้วนะครับ
ขอโทษแล้วกันนะคะที่ทำให้คุณต้องรอ ฉันไปทำธุระสำคัญมานะคะ
ธุระสำคัญ กับไอ้หมอนั่นน่ะเหรอครับ แต่ผมว่านะ หน้ามันคุ้นๆมันเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
คุณไม่รู้จักเขาหรอคะ ฉันเองก็เพิ่งรู้จักเขาเหมือนกัน
เพิ่งรู้จักกันเหรอครับ เพิ่งรู้จักกันแล้วออกไปไหน2 ต่อ 2แล้วเนี่ยนะครับ ทำไมนะ ผมถึงไม่โชคดีเหมือนไอ้หมอนี่บ้าง
ฉันไปทำธุระกับเขาค่ะ ขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ
อย่างเงี้ย ผมก็คงต้องมีธุระมาหาคุณบ่อยๆแล้วมั้งครับ
คุณสรวิทย์คะ วันนี้ฉันเหนื่อย เหนื่อยมาก ยังไงฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ
คุณนุช คุณนุช อย่าให้ผมโกรธขึ้นมาจริงๆเมื่อไหร่แล้วก็ อนาคตทางการเมืองพ่อคุณดับวูบแน่ เล่นตัวให้มันได้ตลอดเถอะ นุชกานดา
นี่นายคิดยังไงเนี่ย ไปของานนางหมันทำ ไร่นั้นน่ะเขาไม่ญาติดีกับใครหรอกนะ ถ้านายอยากทำงานในไร่เนี่ยมาทำงานในไร่บอระเพ็ดสิ นายอยากทำหน้าที่อะไรอ่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้หมดเลย
บานชื่น เธอไปรับปากเขาได้ยังไง เขาเป็นใครหัวนอนปลายเท้ามาจากไหนเราก็ยังไม่รู้
เธอนี่ อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปสิฉันกำลังจะถามเขาเดี๋ยวนี้แหละ อุ๊ย ว่าแต่ว่า นายชื่ออะไรเหรอ ฉันยังไม่รู้จักชื่อนายเลย
ผมชื่ออัคนี
อัคนี ฟังดูดีนะ สงสัยว่านายจะมาจากกรุงเทพ
มันไม่สำคัญหรอกครับว่าผมจะมาจากที่ไหน แต่ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ที่รับผมไปทำงานในไร่
ถ้าพ่อไม่อยากรับนายไว้ บานชื่นก็ช่วยนายไม่ได้หรอกนะ
พี่เจิด
หรือจะกล้าขัดพ่อ
นายไม่ต้องห่วงนะฉันจะไปขอพ่อก่อนแล้วค่อยพานายไปพบท่านทีหลัง ว่าแต่ว่า นายพักอยู่ที่ไหนเหรอ
ผมพักอยู่ที่บ้านสวน กับลุงเจี๊ยบ
งั้นก็รอฟังข่าวดีได้เลยนะ ฉันไปละ
ฟังจากที่แกเล่าอะนะปู่เสือของไอ้เด็กหมันนั่นน่ะท่าทางแกจะดุสมชื่อว่ะ คงจะไม่ผลีผลามให้แกเข้าไปทำงานในไร่ได้อย่างง่ายๆ
แกไม่ต้องห่วงหรอกพเด็จ ฉันยังมีแผนสองอยู่ที่ไร่บอระเพ็ด บานชื่นลูกสาวของนายบางเขารับปากฉันว่าเขาจะมีข่าวดีมาบอกฉันเร็วๆนี้
โอ้โห แกนี่มันแน่นะเว้ยคันนี้ นี่เพิ่งจะรู้จักเขาได้ไม่ทันไรนะเว้ยแกสามารถทำให้เขาเต็มอกเต็มใจจะช่วยแกได้ถึงขนาดนี้ โอ้โหสงสัยแม่นั่นน่ะจะหลงเสน่ห์แกเขาแล้วอ่ะ หล่อเว้ย
พูดถึงผู้หญิงคนนั้นเขาก็สวยดีนะ
<laughs> อ้าวเฮ้ยแล้วไงวะเนี่ยอย่าบอกนะเว้ย ว่าแกปิ๊งเขาด้วยฮะ
เฮ้ย ตอนเนี้ยฉันไม่มีอารมณ์ไปพิศวาสใครหรอกเว้ย เพราะไม่ว่าฉันจะหลับหรือจะตื่น ในสมองฉันคิดอยู่แต่เรื่องเดียว ไอ้ฆาตกรที่ฆ่าน้องฉันคือใคร ฉันต้องจับมันมาให้ได้
ถ้าแกแฝงตัวเข้าไปทำงานในไร่ได้เมื่อไหร่ ไม่แน่นะเว้ยแกก็จะตามจับตัวฆาตกรได้เร็วขึ้น
ถึงตอนนี้ผมไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น คุณมีหน้าที่แฝงตัวลงไปสืบคดีนี้ แต่อย่าให้ใครสงสัยนะ ผมต้องการรู้ความเคลื่อนไหว ทั้งในไร่สมันดงและไร่บอระเพ็ด
เอาเงินนี่ไปจ่ายค่าแรงคนงานในไร่ ถ้าใครทำงานไม่สมค่าแรงก็หักเงินมันซะแล้วหมายหัวมันไว้ด้วย แล้วคราวหน้ายังไม่สังวรแล้วก็เฉดหัวมันไป
ครับนาย
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะพ่อ ได้ยินพ่อบ่นว่าคนงานในไร่เราเนี่ยอู้งานอีกแล้วเหรอคะ ทำไมพ่อไม่ไล่มันออกไปเลยอ่ะ ปล่อยให้มันอยู่กินแรงคนอื่นอยู่ได้
แล้วเธอจะได้ไอ้หมอนั่นเข้ามาทำแทนใช่ไหมล่ะ
นี่พี่เจิดอย่ามาพูดขัดคอกันได้ไหม
หรือว่าไม่จริงล่ะ
นี่
นี่เดี๋ยว ลูกจะเอาใครมาทำงานเหรอลูก
ก็คนที่ห้ามในทิวกับในวงตอนมีเรื่องกันที่ตลาดนัดไงคะ พ่อจำได้ไหมที่ลูกเคยเล่าให้ฟัง
ไอ้คนเถื่อนนั่นเหรอ
เขาชื่อนายอัคนีค่ะ เมื่อกี้ลูกไปเจอที่ตลาดมาเขากำลังหางานทำอยู่
ไม่ได้นะครับนาย จะให้มันมาทำงานในไร่ของเราไม่ได้นะครับนาย
ทำไมจะไม่ได้ ไม่รู้จักเขาอ่ะไปเรียกเขามันไปเรียกเขาไอ้ได้ยังไง
ก็เพราะไม่รู้จักยังไงครับคุณหนูบานชื่น ถึงว่ามันมาทำงานที่นี่ไม่ได้ เป็นโจรเป็นไอ้ขี้คุกหรือเปล่าก็ไม่รู้แถมไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอีก ไร่บรเพชรของเราอ่ะเข้มงวดมากเรื่องการเอาคนงานเข้ามาทำงาน
แล้วนายรู้ได้ไงว่าเขาไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ตอนนี้เขาอยู่ที่ไร่ลุงเจี๊ยบ แล้วถ้าเขาท่าทางหน้าตาเหมือนโจรเหมือนไอ้ขี้คุกเนี่ยอย่างนายเนี่ยก็เป็นฆาตกร
คุณหนู
เอาแล้วละไม่ต้องเถียงกัน ถ้าพ่อคิดจะรับคนใหม่พ่อไปคิดดูอีกทีลูก
พ่อคะ
ตอนนี้พวกแกรู้แล้วใช่ไหมว่ามันอยู่ไหน
ครับนาย
คืนนี้ลงมือซะอย่าให้เหลือร่องรอยนะ
ได้ครับนาย
ไอ้บ้า ดันมารู้จักลูกสาวฉัน ปล้นหาที่ตาย
เอาละโอ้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 ยวางก่อนพอก่อน
เห็นไหมล่ะปู่ปวดเมื่อยแบบนี้ ปู่จะทนทำงานแบบนี้ทั้งวันในไร่ไม่ได้หรอกนะปู่ปู่ไม่ได้อายุ16แล้วนะจ๊ะ
แม่มันเตียดเพียดซะห่างเชียว
แล้วไง
เราก็ต้องหาคนเก่งๆมาช่วยงานสักคนนะสิ
แต่ไอ้คนที่ว่าเก่งๆเนี่ยมันอยู่ที่ไหนล่ะฮะเอ็งรู้จักมันหรือเปล่าไอ้มัน
รู้จักสิปู่แหมฉันเนี่ยเห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามรถแทรกเตอร์มากับตาเลยนะปู่ถ้าปู่ไม่เชื่อนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะพาเขามาให้ปู่ทดสอบดีไหม
ปู่เสือครับปู่เสือปู่เสือครับปู่เสือครับ มีคนบุกรุกเข้ามาในไร่แล้วครับปู่เสือ